เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้ให้ครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับ ปี สองพันสี่ สวยๆใสๆเลย มิตซู ซีเดียครับ สภาพดีปียังใหม่ บอดี้สวยไม่มีชน เนี่ยครับตะเข็บซอกหลืบซ้ายขวา รอยพับรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ รูน็อตยังกลมๆ ไม่มีโดนชนนั่นเอง รอยยังอยู่ครบครับ รอยเดิมจากโรงงานเลย บอดี้สวยห้องเครื่องแห้ง บอดี้บางๆ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เครื่องดีเกียร์ดี น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ตะเข็บหน้าตะเข็บหลังเดิมๆ รถไม่เคยชนครับ ภายในสะอาดเบาะหนังไม่ขาดด้วยสีสันเงาแวบเหมือนใหม่ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ใช้น้ำมันล้วนๆ ไม่เคยแก๊สครับ ครับ เข็มไมล์เรือนไมล์ขึ้นครบ เบาะหนังสภาพดี เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับ เครื่องเกียร์ดี แบตดี ภาษีไม่ขาด ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์มากๆครับ พร้อมใช้มากๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆ ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่พนัสนิคมชลบุรีนะครับ คันนี้ท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ ราคาเปิดมาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ภาษี หกหก ครับ กันยา หกหก ใช้กันได้อีกหลายเดือน สีสันสวยงามราคาไม่แพง สภาพดีปียังใหม่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรเจ้าของไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ